1 2 3 4แต่ว่านี่คือมือใหญ่ครับ
มืออะไรหรอ
ท่านอย่างแบบนี้เนี่ยครับ
ไหนน้องไนล์ เฮ้ยนี่มันมืออะไรอะดูสิ โอ้วิ่งหนีดีกว่าเฮ้ย
หนูดีมันด้วยจ้า น้องๆเรามาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่า
อุ้ยเด็กๆเด็กๆจะเล่นซ่อนแอบกันเหรอ
ครับ
อุ้ยแต่ก็ต้องระวังหน่อยนะเข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับ
ใช่
เข้าใจอะถ้างั้นเราต้องซ่อนแอบในบริเวณบ้านเรานะอย่าออกไปข้างนอกนะเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจแล้วใครจะเป็นล่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาโอนน้อยออกกันดีกว่า
โอ้ย
เฮ้ย ถ้างั้นน่ะ พี่ดีกับหมิงหมิงกับน้องปิ่นไปซ่อนดีไหมครับเดี๋ยวพี่นายจะหาใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่นายต้องนับก่อนนะต้องนับก่อน
นับถึง10,000
นับถึง10,000เลยเหรอเฮ้ยวันนี้จะได้หาไหมเนี่ยถ้างั้นพี่ดีกับหมิงหมิงไปซ่อนเร็ววิ่งไปซ่อนเลย
ครับ ไปนะ ซ่อนเลย 1 2 3 4 5
ไปพี่ดีพี่ดีพาน้องไปหลบเร็วพี่ดีหลบตรงไหนตรงนี้พี่ดีเร็วเร็วรีบไปหลบเดี๋ยวน้องเฮ้ยตรงนี้ได้เหรอไม่ได้เดี๋ยวน้องไนล์มาเห็นนี่มันมีว่าใต้เนี่ยต้นไม้เนี่ยหลังต้นไม้นี้
แอบตรงนี้ มันจะเป็น
น่าจะไม่เห็นนะไปน้องปิ่นไปหลบเอาหลบตรงนี้ก่อน
ก็มานี่
อ่ะแอบลงพี่ดี เราต้องเบาๆนะเข้าใจไหมเดี๋ยวน้องไนล์จะมาเห็นเรา เงียบๆนะเราจะซ่อนแอบตรงนี้แหละน้องไนล์อ่ะจะหาเราไม่เจอแน่นอนโอเคไหม
โอเค98 99 100หายแล้วนะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ
ไหนน้องไนล์ลองหาดูสิตรงนี้มีไหมน้องไนล์ เฮ้ย
ไม่มี
มามีว่าคนอะไรเขาจะไปอยู่ตรงต้นไม้อะน้องไนล์ตรงพุ่มไม้นั้นน่ะแถวต้นมะเดื่อน่ะอาจจะมีหรือเปล่านะ
ไม่มีครับแบบนี้
ไม่มีหรอเอ๊น้องไนล์แล้วพี่ดีกับหมิงหมิงอ่ะไปซ่อนที่ไหนเนี่ย
มัน
เราหาตั้งนานก็ยังไม่เจอเนี่ยน้อง
หนูได้ยินเสียงใครครับ
เอ๊แต่ว่ามันมีว่าตอนนี้มันก็เริ่มค่ำแล้วนะน้องไนล์
มามีครับ หนูได้ยินเสียงอะไรมามี
เฮ้ยหนูได้ยินเสียงอะไรเหรอ
ตาใครอ่ะ
เฮ้ยมามีก็ได้ยินแถวไหนอะน้องไนล์
มามี
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
นะ
น้องปิ่นเจอน้องปิ่นแล้วอุ้ยน้องปิ่นนี่เองนึกว่าใครใช่ไหมพี่นายเอ้น้องไนล์เหลือพี่ดีกับหมิงหมิงอะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันดีไหมน้องไนล์ไปเดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่า
โอ้ย
เอ๊ะน้องไนล์ น้องไนล์ได้ยินเสียงอะไรไหมลูก
ได้ยินครับแต่ว่านี่คือมือใหญ่ครับ
มืออะไรหรอ
ท่านอย่างแบบนี้เลยครับ
ไหนน้องไนล์ เฮ้ยนี่มันมืออะไรอะดูสิเฮ้ยเด็กๆเด็กๆเด็กๆอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้นะไม่รู้ว่าเป็นมืออะไรปิ่นรู้หรือไหมว่าเป็นมืออะไร
ถ้ามัน มือจอมบี้
มือซอมบี้
ถ้า
เฮ้ย
เราไปใกล้มันเนี่ยเราดึงเนี่ยมันดึงมือเราเนี่ยมันเอา
มันก็จะดึงมือเราเลยใช่ไหม
ยาวแบบ ใช่แล้วก็เอาไปเข้าใต้ดินเลย
เฮ้ย เฮ้ยแล้วก็จะเอามือเราลงไปใต้ดินเลยเหรอน้องไนล์
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอน้องปิ่นอย่างนี้ก็เป็นมือผีอะสิ
ใช่
เฮ้ยมันมีก็กลัวผีด้วยสิแล้วมันก็จะค่ำด้วยอ่ะเฮ้ยน่ากลัวเฮ้ยหรือว่ามือนี้อ่ะจะดึงพี่ดีกับหมิงหมิงไปแล้ว
ตัว
เฮ้ย เราหนีดีกว่าไหม โอ้วิ่งหนีดีกว่า เฮ้ยน้องไนล์หรือว่าจะซ่อนอยู่ต้นนี้หรือเปล่าเห็นไหม
ไม่ใช่ครับ
ทำไมพี่ดีซ่อนอยู่ตรงไหนทำไมเราหาทั้งวันก็หาไม่เจอเนี่ย
ก็หา
ลองไปดูตรงนู้นไหมตรงแถวต้นมะยมอ่ะพี่นายลองเดินไปดูซิ
เอา
เ
ต้นไม้
อ๊ะพี่นายถ้างั้นเรารีบไปดูตรงนู้นดีกว่ามันจะค่ำแล้วพี่นายไป ลองไปเดินไปดูเลยพี่นายเอ๊ะมีไหมพี่นาย
ไม่มีวะ
มีไหมหรือว่าพี่ดีจะอยู่ในนี้ ใช่หรือเปล่า
เอ๊ะ
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
พี่ดีไม่อยู่เอ้ยหรือว่าจะปีนต้นมะยม
หา
ใช่ไหม
อันนั้นยิง
อันนั้นลิงเหรอเอ้ยแต่พี่ดีก็เหมือนลิงอยู่นะมันมีว่าเอ๊ะมันค่ำแล้วว่าหายังไงหาไม่เจอ หรือว่า จะเป็นเรื่องจริงที่เราเห็นมือผี หรือว่าพี่ดีจะโดนมือดึงลงไปในดินแล้วเฮ้ย
มามีคิดว่าพี่ดีจะโดนมือผีจับไปแล้ว
โอ้ยน้องไนล์ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเสียใจนะเอายังไงดีอะถ้างั้นน่ะเราก็ต้องค่อยๆคิดกันนะดีไหมน้องไนล์
ดีครับ
ดีไหมน้องปิ่น
ดี
โอ้ยไปถ้างั้นเราไปนั่งพักตรงนั้นก่อนดีกว่าไป โอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนอย่าเพิ่งร้องไห้เสียใจไป จริงๆอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะมามีคิดว่า โอ้ยไม่ต้องร้องไห้ร้องไห้ใหญ่เลยร้องไห้ใหญ่เลย
พี่หนูดีวันอันนี้อร่อยจังเลยนะก็ใช่ไงร้านยายม้วนน่ะเปิดมาเป็นหลายปีแล้วอร่อยอยู่แล้ว ไปเข้าบ้านดีกว่ามึง เอ้าน้องนายร้องไห้ทำไม เอาพี่ดีมาได้ไง หนูนึกว่าพี่ดีโดนมือผีจับไปซะแล้ว
อุ้ยใช่จริงๆด้วยพี่ดีกับหมิงหมิงไปไหนมาเมื่อกี้อ่ะตอนน้องนายอ่ะไปหา น้องนายอ่ะเห็นมือเหมือนมือเจ้าติงในเวนส์เดย์เลยนะน่ากลัวมากเลยพี่ดีนึกว่าพี่ดีอ่ะโดนมือผีจับไปน้องนายกับน้องปิ่นอ่ะร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ย ก็นี่ไงหนูไปซื้อขนมปังร้านเนี่ยม้วนมา
ฮะไปซื้อขนมปังร้านนี้ม้วน
ค่ะ
โอ้ยคนอื่นเขาตามหาจนทั่วเลยพี่ดี ทีหลังอ่ะหนูดีก็อย่าทำตัวแบบนี้นะเข้าใจไหม
เข้าใจ
คนอื่นเขาเป็นห่วงมากเลยใช่ไหมน้องนาย
ใช่ครับ
โอ้อย่าทำแบบนี้อีกนะเพื่อนๆก็จำไว้ด้วยนะคะเวลาเล่นซ่อนแอบอย่าไปแอบที่ไกลๆเพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายได้เพราะผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นใช่ไหมเหมือนในคลิปนี้ หนูดีก็แอบหนีไปซื้อขนมเฉยเลย
สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย